สวัสดีครับ อยู่กับช่อง Hot Volleyball เช่นเดิมนะครับ วันนี้แอดมินมีข่าวสารของลีกตุรกีสโมสรซาราเย่กับแมตช์ที่สองของสองสาวไทยนะครับ อัจฉราพรคงยศ แล้วก็บุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรี โดยวันนี้นะครับสองสาวไทยเราทำการแข่งขันกับกาลาตาซาเร แล้วผลการแข่งขันก็คือซาราเย่แพ้กาลาตาซาเรไป สามต่อศูนย์ เซตนะครับ โดยเฉพาะเซตที่สามเนี่ยแพ้ค่อนข้างขาดลอยนะ ทีนี้เรื่องของเรื่องนี้ความประทับใจมันอยู่ท้ายเกมครับ เมื่อโปโปวิชนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติเซอร์เบีย ซึ่งอยู่ทีมกาลาตาซาเรนะ โดยโปโปวิชนะครับเป็นตัวตบบอลสั้น เธอเนี่ยได้อ้าแขนนะครับ รอการสัมผัสมือจับมือกับบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรี ในขณะที่บุ๋มบิ๋มเนี่ยเมื่อเห็นปั๊บก็รีบกรูแล้วก็จับมือพูดคุย say hi กับโปโปวิชทันทีนะครับ ทั้งสองคนคุยอะไรกันก็ไม่รู้ ไปสนิทสนมกันตั้งแต่ตอนไหนก็ไม่รู้นะ แต่ว่าเป็นภาพที่แบบแอดมินประทับใจมาก
Day breaks and I'm burned by the morning light. I make the same mistake more than twice. Same song, but brand new dance. I
สั้นๆนะครับ ทุกคนที่มีดราม่านะ เดี๋ยวก็มีคอมเมนต์ว่าแค่เนี้ยสำหรับแอดมินไม่มีคำว่าแค่นี้นะครับ เพราะว่าความประทับใจทุกอย่างเกี่ยวกับนักกีฬาไทยแอดมินเก็บหมดนะครับ โอเค เจอกันคลิปหน้านะครับ ทุกคนไว้เจอกัน สวัสดีครับ